นะครับแม่ไม่รู้ว่าวันอื่นที่แบบมีศิลปินคนอื่นมาจากรายการเนี่ยนะฮะจะมีเพลงของพี่รุจเปิดหรือเปล่านะฮะแต่ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเปิดเพลงตัวเองตลอดเลย <laughs> ดีจังนะเอาล่ะนะครับอีกหนึ่งสายดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปฟัง เอ็ม วี กันแบบยาวๆกันนะครับอ่ะสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ดิวค่ะ
ดิวอ๋อวันนี้เดอะสตาร์โทรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้น้องกิ่งนะเดอะสตาร์ห้านี่ดิวเดอะสตาร์ไหนครับ ดิวมีสามคนเลยนะ
ตาสิบค่ะ
มีดิวสี่ดิวห้าดิวเก้านะฮะ น้องดิวโทรจากไหนครับ
ขอแบบ จากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพแถวไหนอ่ะ
แถวอ่อนนุชค่ะ
อ่อนนุชนะครับเอาละนะครับวันนี้ topic ของเรานะครับมีอยู่ว่านะฮะอยากจะได้รูปศิลปินและก็ลายเซ็นคนไหนเอ้ยไม่ใช่สิรูปศิลปินและลายเซ็นของใครนะครับเอาไว้ไป เขาเรียกอะไรไปเทิดทูนอยู่ที่บ้านนะครับอยากได้คนไหน
อยากได้รูปของพี่ๆวง เอ บี Normal อะค่ะ
เอ บี Normal นะครับโอเคต้องบอกว่า เอ บี Normal นี่จริงๆแล้วหาไม่ยากนะหลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวพี่หาให้นะครับแต่อาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปขอให้เลยสดๆนะฮะเอาละโอเคเราจะจดเอาไว้นะครับว่าน้องดิวนะอยากจะได้ของ พี พี เอ บี Normal นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าหากว่าโหวตเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับลายเซ็นทั้งสามคนเลยนะโอเคนะครับเอาละ
ค่ะ ค่ะ
request อะไรดีนะครับวันนี้
เห็นพี่รุจทำหน้าหล่อๆมาเยอะแล้วอยากเห็นพี่รุจทำหน้าลายๆบ้างอะค่ะ
ทำหน้าหล่อๆมาเยอะแล้วทำหน้าร้ายๆอ๋อจริงๆทำหน้าร้ายๆมันก็หล่อนะ <laughs> เป้าเป้าเป้าไม่ได้พูดไม่ได้พูดนะฮะ หน้าร้ายๆเหรอหมายถึงแบบพวกตุยฉาหรือว่าตัวโกงอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ค่ะ
มันยังไงวะอืม <laughs> ยากจังวะ คือพอดีเป็นคนดีไงก็เลยทำหน้าร้ายไม่เป็น <laughs> ทำยังไงอะ ต้องต้องแบบขมวดคิ้วนะขมวดคิ้ว เดี๋ยวนี้มันเครียดแค้นเปล่าวะ <laughs> น้องครับแต่มันยากจังเลยนะฮะ เออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ไปฝึกก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาทำให้ดูแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปติดหนวดติดหนวดอะไรมาก่อนนะนะฮะโอเคนะครับ
ค่ะ
เอ็ม วี อยากฟังเพลงอะไรครับ
ขอเพลงถือว่าเราไม่เคยพบกันของ เอ บี Normal ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นแฟนคลับของ เอ บี Normal นะครับได้เลยนะเดี๋ยวจัดให้เลยเพลงนี้ชอบ ชอบส่วนไหนของเพลงนี้ ที่
ชอบดนตรีที่แปลกออกไปจากเดิมอะค่ะ
ปกติเพราะว่าปกติเพลงดังของของ เอ บี Normal จะเป็นเพลงช้านะเพลงนี้ถือเป็นเพลงแรกที่แบบมาแบบจัดเต็มเพลงเร็วแล้วก็พี่ชอบแรปของพี่ตุลมากจริงๆเจ๋งมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับขอบคุณมากน้องดิวนะน้องดิวมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาล่ะนะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงนี้นะเราจะมา เช็ค Facebook กันนะครับในช่วงเบรกหน้านะครับแล้วก็ใครที่ อยากจะทักทายกันนะครับอยากจะเข้ามาคุยกันเข้ามาด่ากันได้เลยครับเต็มที่นะครับใน Facebook นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับถือว่าเราไม่เคยพบกันของ เอ บี Normal Feat พี่ตุลอพาร์ตเมนต์ครับ